สู้ๆ GSZ นะใครจะเชียร์ใครก็มาพิมพ์กันในช่องแชทกันเลยนะฮะ และก็มาเริ่มกันแล้วนะผม ในส่วนของฝั่งน้ำเงินนะผมเป็น buff ป้องกัน ฝั่งแดง buff ป้องกันเช่นกัน และตรงกลางเป็น buff โจมตีนะผม สามสิบวินาทีแรกเหมือนเดิมครับผมการเซตตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะข้างบนก็มีการหยอกล้อกันนิดนึงบิวยิงจรวดไปสองทีนะและสามทีโดนเต็มๆนะสำหรับนินจาหายไปครึ่งหลอดโอ้เรียกว่าเป็นการต่อที่สวยงามมากเลยนะผมข้างล่างลงไปเก็บเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับผมบิวตอนนี้ก็พยายามสาด missile ไปเรื่อยๆนะเผื่อจะโดนและก็ยังโดนอยู่เรื่อยๆนะผมตอนนี้ข้างบนแลนมากระโดดครับและทุบไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนนะฝ่ายแดงเข้าไปยึดก่อนนะและได้เป็นคนที่ยึดฝั่งแรกด้วยกันแลนลงมาทุบอีกหนึ่งครั้งแต่เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะผมในรูก็มีการทะเลาะกันเหมือนเช่นเคยข้างบนก็ยังจะฟันก็ยังเมามันแลนทุบอีกทีศูนย์หนึ่งแปดถึงก็ stun นะฮะ ก็ยังมีเลือดที่น้อยกันอยู่แต่ทั้งสองฝ่ายเหมือนจะเจ็บทั้งคู่นะฮะตอนนี้เหลือตรงกลางเป็นฝ่ายแดงทั้งสองทีมและฝ่ายน้ำเงินได้ตายจากไปก่อนนะครับผมเรียกได้ว่าฝ่ายน้ำเงินเนี่ยเสียหลักตอนแรกนะที่ไม่ได้เข้าไปยึดฐานแต่แรกนะทำให้ฝ่ายแดงได้เปรียบอย่างสูงข้างล่างบิวเก็บเลือดสองอันมานะผมและพยายามที่จะยิงสกัดฝั่งตรงข้ามอย่างงิวนะปั่นไปตะกี้เพื่อจะหลบ damage แต่เลือดตัวเองไม่เหลือศูนย์แปดเข้ามากดฟันสามทีไปได้ไหมได้ไปฟันอยู่เหลือนินจาตรงกลางฝ่ายน้ำเงินนะยึดได้ครึ่งหลอดจะยังไงต่อโอ้โหศูนย์แปดพุ่งมา stun ต่อ combo อย่างสวยงามเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฝ่ายน้ำเงินต้องตีตื้นกันมาแล้วศูนย์หนึ่งแปดฟันติด slow ไปหนึ่งทีฮะเรียกได้ว่าแลนเสียเลือดไปจำนวนหนึ่งลงมายางยิวฟันไม่โดนเฉยเลยครับและมาตรงกลางทุบไปยางยิวเลือกที่จะหลบก่อน โอ้แล้วก็ตายจากไปเหมือนเดิมฮะแลนเหมือนฝั่งน้ำเงินจะเสียท่านะผมเหมือนรูปเกมจะเปลี่ยนไปตอนนี้ฝ่ายแดงเรียกว่ากดดันได้อย่างดีนะแต่ฝ่ายน้ำเงินได้ยึดไหมโอ้โหแล้วมาฮะ ยางยิวพุ่งมาเพื่อทำให้ฝ่ายของสีแดงนะยังยึดได้อยู่นะผมฟันและก็ยื้อต่อไปนะผมเพื่อให้เพื่อนๆขึ้นมาได้ทันแต่ว่าข้างล่างก็หายไปหมดแล้วนะผมตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินก็ยึดมาได้นะในฝ่ายแดงอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์แปดนะ stack สองครั้งค้างไว้อยู่นะกะว่าจะเก็บไว้ฟันสามทีหรือเปล่าอ่าตอนนี้เก็บ stack สามกะลงมาแล้วฟันโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วกะจะลงมาทุบแต่ทำอะไรไม่ได้ข้างล่างฮะนินจายิงจรวดขึ้นมาสามทีแต่เพื่อนหายนะผมสีแดงยึดใกล้ได้แล้วตอนนี้นินจาเลือดเหลือที่เดียวทำอะไรไม่ได้ skill หมดแล้วเหมือนกันทำได้แต่ยิง missile นะเพื่อเพิ่มเกราะแต่ออกจากฐานไปฮะน่าเสียดายเป็นกลายว่าฝั่งแดงนะยึดได้ต่อตอนนี้ครับผมเหลือ เหลือยางงิวฮะจะยื้อต่อไปฟันทอร์นาโดไหมปึ๊บหลบ stun ของแลนได้อย่างสวยงามฮะตอนนี้ฮะทั้งสองคนนะไม่ว่าจะเป็นบิวกับแลนพยายามที่จะล้มยางงิวลงแต่ว่าใช้เวลาอย่างมากนะครับผมทำให้ศูนย์แปดเข้ามาต่อได้อย่างสวยงามตอนนี้ศูนย์แปดพยายามที่จะยื้อฮะจะยื้อฮะติด stack สองแล้ว stack สามแล้วจะฟันตอนไหนไม่ได้ฟันนะโดนนินจาสะบัดตัวไปก่อนอ้าวและตอนนี้ฮะสีแดงครับผมโดนสีน้ำเงิน ลุมทั้งสองข้างฮะแต่กลายเป็นว่ายางงิวก็ขึ้นมาเกิดทันพอดีอาจจะเป็นจุดจบของการแข่งแมตช์แรกหรือเปล่านะผมตอนนี้กลายเป็นว่านินจายังมีชีวิตอยู่ครับยังอยู่และยังยึดได้อยู่อีกนิดนึงตอนนี้สีแดง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเวลาอีกนิดบอกเลยฮะว่ากระโดดเข้ามาก่อนแลนบอกไม่ยอมหรอกแมตช์แรกนี้ขอยื้ออีกนิดนึงแต่ศูนย์ถึงแปดก็ฟันยางงิวก็ฟันโอ้โหดาบมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นแต่แลนทุบสวยงามนะ stun ไปสองคนตะกี้เรียกได้ว่ายื้อให้เพื่อนได้อย่างดิบดีศูนย์ถึงแปดนะเลือดที่จะลงไปข้างล่างเพื่อเก็บเลือดทั้งสองอันแล้วบอกให้เพื่อนยื้ออยู่ข้างบนก่อนอีกแป๊บหนึ่งนะเพื่อนกำลังขึ้นไปนะและขึ้นมาครับผมหลบ skill ของนินจาได้ดีเลยเมื่อกี้โอ้โหถือว่าเด็ดดวงครับพุ่งมา stun ติดสองคนตอนนี้เหลือนินจาเพียงแค่คนเดียวฮะต้องยื้อครับต้องยื้อฮะแลนสไลด์มาบอกว่านินจาไปตายก่อนได้เลยและเข้ามาจะทุบโดนไหมไม่โดนหนึ่งทีรอบที่สองทุบโดนไหม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะโอ้โหและยังโดนยางงิวฮะ ลงไปแล้วครับผมศูนย์แปดเก็บไปไปเก็บเลือดมาหนึ่งอันนะผมตอนนี้แลนได้แต่บอกว่าขอสไลด์ไปมาหลบกระสุนนิดนึงหน่อยเถอะยางงิวบอกว่าไม่ไหวฮะบิงซูมีก็พ่นไปข้างล่างฮะบิวพยายามที่จะยิงเสริมขึ้นมาเสริมแต่งสวยงามทำให้ศัตรูเด้งดึงเด้งดึงนี่เล่นปิงโกะหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็โอ้โหศูนย์แปดยังมีชีวิตอยู่ฮะกระโดดขึ้นมาแล้วก็ฟันไปสองจังหวะตอนนี้เก็บ stack สองกะว่าฟันระยะไกลหรือเปล่าแต่โอ้ไม่ทันนะฮะสีน้ำเงินนะผมยึดฐานต่อไปได้ยื้อเวลาของทีมได้ไปอีกนิดหนึ่ง และแน่นอนฮะการแข่งนี้ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นการเกิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตายไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่านะผมทำให้ตัวยางยูเองก็เลือกที่จะรอเพื่อนนะผมก่อนที่เพื่อนจะเข้ามาแล้วลงมาฟันนะฮะโอ้แล้วแลนฮะทุบเข้าไปในรูไม่โดนใครยางยูเลือกที่จะกระโดดไปฟันข้างๆทำให้แลนนั้นตายจากไปบิวพยายามที่ยื้อที่สุดแล้วนินจาขึ้นมาซ้ำซ้อนอยู่ข้างล่างฮะบิงขึ้นไปแล้วกดโดดฟันหมุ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 น แต่ก็โอ้โหทำ damage ได้เยอะไม่พอนะครับและตายในที่สุดสีแดงยึดมาได้ไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและต่อเวลาอีกนิดหนึ่งแลนไม่น่าจะพุ่งทันแล้วนะศูนย์แปดฟันดักไว้และจบไปในเกมแรกโอ้โห ผมบอกแล้วว่าเนี่ยตัวละครระยะประชิดสู้กันมันมันอย่างนี้อาจจะเห็นว่าตัวตัวเลขการยึดอาจจะชนะ <coughs> อ่าแล้วเราเริ่มกันแล้วนะผมในแมตช์ที่สองนะผมฝั่งสีน้ำเงินเป็น buff ป้องกันนะผมฝั่งสีแดงป้องกันเช่นกันและตรงกลางเป็น buff โจมตีเหมือนเดิมตอนนี้ฮะข้างบนฝ่ายสีแดงเริ่มที่จะยิง missile และโอ้โหมีเด้งธนู stun คูหายไปครึ่งหลอดนะผมสำหรับกินแอโร่ฝั่งสีน้ำเงินนี่เรียกว่าเสียเปรียบค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมเลยนะฮะ โอ้โหเขาเรียกว่าสามารถทำ damage ได้เยอะมากจริงๆข้างล่างฮะเพื่อที่จะมาเก็บ เลือดทั้งสองแต่โดนแลน ดักอยู่ข้างล่างนะผม ปัด damage ไปตะกี้เหมือนจะไม่โดนอะไรเพราะแลนเองก็ใช้บ้องนะทำให้ได้เกราะขึ้นมาและเกือบเหมือนเดิมผมฝ่ายสีแดงเกือบจะยึดฐานได้น้ำเงินจะทำยังไงต่อไปตอนนี้บิวเกาะแตกนะครับผมเหลือเพียงแค่คนเดียวอยู่ตรงกลางก็คงต้อง say goodbye และจากไปนะครับผมคุณและสีแดงยึดไปอย่างรวดเร็วตอนนี้ฮะฝ่ายน้ำเงินเองกรีนแอโร่เหมือนจะเดินมาเดี่ยวๆนะครับผมและทำการปัดไปเผื่อมันจะมีตัวใครขึ้นมาแต่ไม่มีใครเข้ามาโตและแลนบวกหนึ่งครับกระโดดมาตันได้อย่างสวยงามตรงกลางเนี่ยผมเป็นศาสตร์ที่จะเลือกยืนให้เพื่อนๆเปิดเกราะอยู่ตรงกลางแต่เหมือนจะไม่รอดเกราะแตกไปอีกหนึ่งทีตอนนี้บิวฮะเลือดยังเหลืออีกนิดนึงแต่เกราะแตกก่อนเวลาเหลือตรงกลางนะผมเป็นฝ่ายแดงทั้งสองคนพยายามที่จะต่อสู้บิวให้แตกใจตักไปนะ cooldown ยังเหลืออีกเยอะบิวสร้างเกราะไม่ทันและโดนทุบแตกไปแล้วครับผมตากรีนแอโร่ฮะยังยืนอยู่ระยะไกลนะครับผมเพื่อจะได้หาจังหวะปัดออกไปแต่โดน stun ก่อนตอนนี้จะทำไงต่อศาสตร์บอกว่าเปิดเกาะตรงกลางเป็นของผมตรงกลางเป็นของผมอ่าสีน้ำเงินยึดได้ครึ่งหลอดนะครับผมแต่แลนขึ้นมาเก็บเลือดจากข้างล่างขึ้นมาเรียกว่าสดชื่นไปเลือดเกือบเต็มกระโดดขึ้นมาฮะ stun ไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้บิวเปิดเกาะแต่ทำอะไรไม่ได้นะผมได้แต่ยืนตรงกลางแต่เพื่อนก็ยังโดนสีแดงนะลุมสกรรมอยู่ข้างล่างแซนด์วิชก็ยังสนุกสนานข้างบนเองนะผมแลนเองก็ไม่ยอมปล่อยให้ฝั่งนู้นยึดฐานต่อไปก็สามารถยึดได้อยู่นะผมตอนนี้ กีแนโร่ที่อยู่ในช่องก็โดนเสยกลับไปนะผมตรงกลางเหลือเพียงแค่ศาสตร์ตัวเดียวสำหรับฝ่ายน้ำเงินและก็คงต้องตายจากไปเหมือนเดิมนะผมตอนนี้ฝ่ายสีแดงนะนำไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมศาสตร์บอกขอเดินมาตัดกำลังก่อนแล้วกันเปิดเกาะมันตั้งแต่ตรงนี้บิวบอกเปิดเกาะสู้ด้วยแล้วกันนะตอนนี้ฮะลงมาพยายามที่จะหาหาเหยื่อยิง missile ไปหกชุดแต่เหมือนจะโดนแค่เศษระเบิดนะเข้ามาตรงกลางครับผมเจอแลนบอก surprise motherfucker เป็นไงเล่าโดน stun ไปหนึ่งทีนะแต่บิวบอกว่าไม่โดนไม่โดนและยังจะยื้อต่อฮะตอนนี้เกราะเหมือนจะเริ่มมาแล้วใช่ไหมเกราะเกราะอีกนิดนึงฮะจะเปิดเกราะได้แล้วอีกแค่สามส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ผมพูดผิดอีกนิดนึงจะได้เปิดเกราะได้เปิดไหมจะได้เปิดไหมเปิดทันครับผมและยื้อต่อไปทำให้ฝ่ายแดงตายทั้งหมดถึงสามคนและยึดฐานกลับไปได้นะผมโอ้ถือว่าเป็น แนวที่สู้ลำบากแล้วนะสีแดงขึ้นมาถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ส่วนล่างมะม่วงฮะขึ้นไปเก็บ buff ก่อนไหมยังนะผมรอเพื่อนมาเก็บ buff และพร้อมลงขึ้นไปต่อสู้เลยทันทีข้างล่างครับเพื่อนทั้งสองคนเลือกที่จะกระโดดเข้ามาทำ damage อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นแลนหรือกินาโลก็พุ่งเข้าใส่นะโอ้โหเป้าหมายเป็นพุ่งชนจริงๆสีน้ำเงินนะได้แตกพ่ายแน่นอนตอนนี้เปิดเกราะทันแต่เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ต่อไปเลือดหมดหายไปและ เรียกว่าน่าจะ จี จี แล้วนะฮะช่วงต่อเวลามีไว้ก็คงเดินมาไม่ทันโอ้โหและจบไปอย่างรวดเร็วสำหรับแมตช์ที่สองครับผม ก็เป็นสกอร์ สองศูนย์ ไปกับ GSz นั่นเองนะโอ้โหตานี้เรียกได้ว่าตัด เฉียบขาดมากๆนะสำหรับทีม GSz